สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุดินทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวธาตุดินทุกคนเลยนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีมังกร พฤษภ และก็กันย์นะคะ ผู้ที่มีลัคนาสถิต3ราศีนี้ดูคลิปนี้ได้นะคะ เอฟจะกรอกไว้ที่ช่อง description ข้างล่าง และความคิดเห็นด้านล่างให้นะคะ ว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไร ไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็อาจจะสลับกันบ้างในตัวตนของคุณและคนรักของคุณ และหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะ ถือว่าฟังนิทานสนุกๆจากเอฟนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ ไพ่มีผลตั้งแต่วันนี้ที่ทุกท่านดูคลิปไปจนถึงประมาณ กลางเดือนหน้าเลยนะคะ เอฟจะออกคลิปใหม่มาให้อีก มาดูกันเลยที่เอฟมองเห็นนะ คุณ มีคนเข้ามาในชีวิตแล้วเขาก็แสนที่จะหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆเลย เพราะว่าเปิดไพ่ คำแนะนำไพ่คุณได้ The Devil เสน่หา บวกกับอะไรอีก The Star เสน่หาอย่างมากมาย มาวิ่งตามมาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวของคุณ ไพ่ของเขาใบแรกได้อะไร ไพ่ของเขาได้ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบ เขามีความชัดเจนในใจ บวกกับ The Emperor รู้สึกมั่นใจ ว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่ เป็นคนคนนั้น หลงไหลคุณจนกระทั่งมีความ พร่ำเพรื่อนะ พร่ำเพรื่อพรรณนา คิดไปไกลแล้วล่ะว่า คุณจะต้องเป็นคู่ชีวิตของเขาแน่ๆเลย มโนไปไกลแล้วว่านี่คือบุพเพสันนิวาส Justice แล้วก็ สี่คทา นี่คือผู้ที่จะเข้ามาเป็นภรรยา ผู้ที่จะเข้ามาเป็นสามี ผู้ที่จะได้มีพรหมลิขิตที่จะได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไป นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ มองเห็นคุณเขาก็รู้สึกได้เลย ถึง การเกิดมาเพื่อคู่กัน นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะ และในใจของเขาได้อะไร สามดาบขึ้นมา เขาเจ็บปวด เขา เกิดความพร่ำเพรื่อจากพิษรัก เขาเกิดความเสน่หาจนปวดใจน่ะนะคะ เอคิดว่าอย่างนั้นนะ สามดาบแล้วก็ หนึ่งถ้วย ความรักที่เขามีต่อคุณมันล้นใจมากมายจริงๆ มันอึดอัดคับแน่น ไม่อยากที่จะปิดกั้นเอาไว้อีกแล้ว มันต้องบอก มันต้องบอกให้คุณรู้ มันต้องแสดงออก มันต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีแล้วการรักษาฟอร์ม การรักษามาตรใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ต้องการเพียงอย่างเดียวคือ เอาสิ่งที่อยู่ภายในหัวใจ ที่มันเป็นความรักที่แสนจะล้นหัวใจ Lover หนึ่งถ้วย เห็นไหม ความรู้สึกที่ล้นไม่อาจที่จะเก็บไว้อีกต่อไป ต้องเอาออกมาบอก ควักหัวใจออกมาให้คุณได้รู้สักทีว่า เขารักคุณมากมายขนาดไหน และหากคุณปฏิเสธเขา แน่นอนว่าเขาจะต้องเจ็บปวดอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เขาคิด มาดูในฝั่งของคุณได้อะไรบ้าง ฝั่งของคุณได้6เหรียญ คุณมีความรู้สึกดีนะที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ มาเติมเต็ม มาทำทุกอย่าง มา พยายามวิ่งตามเพื่อให้ได้ความรักจากคุณ 6 เหรียญ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยากให้มิตรภาพแบบนั้นตอบแทนเขากลับไปเช่นเดียวกัน แต่คุณมีความหวาดวิตกและกังวล ว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นจะเป็นแค่ความหลงไหล ความใคร่ในช่วงแรกๆ ความเสน่หาที่ร้อนแรงแล้วก็จะมอดดับไปในระยะเวลาอันใกล้ 4 ถ้วย คุณจึงอยากจะ ใช้ เหตุผลน่ะ คุณจะใช้เหตุผลควบคู่ไปกับความรัก ไม่ใช่ใช้แค่อารมณ์ The Magician คุณอยากจะใช้สมอง ใช้เหตุผลไปควบคู่ไปกับความรัก อยากดึงให้เขาช้าลง และคุณจะดึงให้เขาช้าลงด้วยนะคะ Strength คุณจะเป็นฝ่ายที่แบบ ช้าลงหน่อยก็ได้ ลองคิด มากๆหน่อยกว่านี้ อยากศึกษาดูใจ อยากเรียนรู้ตัวตนของกันและกันไปมากกว่านี้ คุณจะเป็นฝ่ายที่ดึงและชะลอความสัมพันธ์ให้มันช้าลงหน่อย เมื่อคนคนนี้พุ่งเข้ามาหาคุณ ซึ่งเอฟคิดว่าดีแล้วถูกต้องแล้วนะคะ มาดูในใจของคุณได้อะไรบ้าง 1ถ้วย เขาได้1ถ้วย คุณก็ได้1ถ้วยในใจเช่นเดียวกัน แต่1ถ้วยของคุณมันก็ คุณยั้งเอาไว้ 5ไม้เท้า คุณยั้งเอาไว้ คุณมีความชอบ มีความปลื้มในตัวตนของเขา มีความรักในตัวตนของเขา มีความรู้สึกที่แสนดี และรู้สึกว่าเขาเอาชนะใจคุณได้นะ 6 คทา แล้วก็อัศวินถือถ้วย คุณมองเห็นว่าเขานั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในแบบที่คุณต้องการ เป็นไปในแบบที่คุณเคย คาดหวังเอาไว้ว่า คนรักในอนาคตของคุณต้องเป็นอย่างนี้แหละ แต่คุณก็ ก่อกำแพง ให้หัวใจของตัวเองไว้สักชั้นสองชั้นหน่อยเถอะน่าอย่าเพิ่งปล่อยไปหมด คุณก็จะพยายามดึงรั้งหัวใจของตัวเองไม่ให้หลุดไปเป็นของเขาไปซะทั้งหมด พยายามดึง พยายามชักเขย่อ พยายามชักเขย่อต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองว่า ไม่ควรจะไปไกลกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีกาลเทศะ มีพิธีรีตองหน่อยในความสัมพันธ์ คือมีเหตุผลนำหน้าความรักนั่นเอง แม้ความรู้สึกของคุณมันก็จะไปไกล เช่นเดียวกันกับเขา แต่คุณห้ามความรู้สึกของตัวเองได้ และ ตรึกตรองนึกคิดก่อนที่จะแสดงอะไรออกไป ในอนาคตหลังจากที่ เขาวิ่งวิ่งวิ่งตาม พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมารัก เอาใจใส่และลงทุนกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็พยายามดึงตัวเอง เอาใจใส่เขา ทำดีกับเขา มีน้ำใจแสนดีกับเขา เป็นกำลังใจที่แสนดีให้เขาสามารถที่จะอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการในช่วงแรก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขามี ไม่รู้เขาเซนส์อะไรบางอย่างได้ว่าต้องอยู่ ต้องทำต่อไป ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป 2เหรียญเกิดขึ้นในอนาคตของเขา มันจะมีบางช่วงบางทีที่เขาอาจจะหันหลังให้คุณบ้าง เพราะเขาไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปนั้น มันหมายถึงชอบหรือไม่ชอบเขา มันหมายถึงตกลงหรือปฏิเสธ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาหันออกไปจากคุณเพื่อกลับไปทบทวน แต่เดี๋ยวเขากลับมาเอง Infinity เห็นไหมคะ กลับไปกลับมาหลังจากที่พายเรือจากไป กลับมาเอง เพราะว่ามีไพ่ The Magician ขึ้นมา Infinity นี้ก็กลับมาเอง เพราะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ว่าจะต้องใช้ความพยายามมากมายขนาดไหน ต้องทดสอบอะไร ต้องผ่านบททดสอบของคุณไป ซึ่งบททดสอบของคุณมันไม่ได้แบบอะไรลองใจอะไรหนักหนาสาหัสให้เขาต้องละเหี่ยหัวใจ เพียงแค่คุณอยากศึกษาเรียนรู้กันและกันไปก่อนเรื่อยๆ เพื่อให้เขามั่นใจในตัวคุณด้วยเช่นกัน เพื่อให้คุณได้มองเขาให้ชัดเจนด้วย นั่นต่างหากคือสิ่งที่คุณอยากใช้เวลาร่วมกันกับเขานะคะ คุณอาจจะคิดในใจว่าเผื่อเขามาเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้ว อนาคตไม่ได้ชอบคุณในแบบที่คุณเป็น คุณจะทำยังไง ถ้าท้ายที่สุดแล้วเขามาพูดกับคุณว่า ผมไม่ได้ชอบคนแบบนี้นะ ผมไม่ได้ชอบคนที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างนั้น คุณก็อาจจะเสียใจ คุณจึงคิดว่าก่อนที่จะรักคุณมากมายถลำลึกจนกลายเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน ก็ควรจะมารู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณซะก่อนนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณคิด เขาเข้าใจนะ เขาเป็นคนฉลาดเช่นกัน แต่ในช่วงแรก ความรักนั้นสุมอกเขานะคะ ความพิศวาสนั้นทำให้เขาหน้ามืดตามัว ทำให้เขามองไม่เห็นความเป็นจริงของข้อนี้ แต่เมื่อคุณดึงเขาให้เขามีสติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาจะเริ่มเข้าใจ เขาจะเริ่มยิ่งมั่นใจในตัวตนของตัวเองว่าตัวเขานั้นเลือกคนไม่ผิดแน่นอน คุณจริงๆที่เขาต้องการ 9ถ้วย แล้วเขาจะสมปรารถนาด้วยในชีวิตรัก นี่คือไพ่อนาคตของเขา 9ถ้วยแล้วก็10เหรียญ เขาจะสมปรารถนาในชีวิตรักกับคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าฝั่งของคุณก็ขึ้น10เหรียญมาเป็นใบแรกในอนาคตเช่นเดียวกัน คุณได้สมปรารถนาเป็นการเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่แบบที่คุณป้องกันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่แบบได้ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นปัญหาในอนาคต 9 ไม้เท้า จะไม่มีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันไปเพราะว่าแค่หลงไหลกันในช่วงแรกๆ แค่ใจเร็วด่วนได้ ไม่มองถึงหลักความเป็นจริงและความรู้สึกว่าเข้ากันได้จริงหรือเปล่า แต่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการป้องกันทุกสิ่งนั้นทั้งหมดแล้ว คุณชาญฉลาดมาก และต่อให้คุณเป็นตัวของตัวเองมากมายขนาดไหน ราชินีถือไม้เท้าก็ได้ครองหัวใจคนที่รักคุณอยู่ดีนะคะ 10ถ้วยจะเกิดขึ้นทั้งในฝั่งของคุณและฝั่งของเขาเลย ชีวิตรักที่มั่นคง ชีวิตรักที่เข้าคู่กันได้อย่างอบอุ่นเกิดมาเพื่อกันและกัน อะไรอีกที่คุณได้ 5เหรียญ10ไม้เท้า The Fool 5เหรียญ10ไม้เท้า The Fool แล้วก็ ราชาถือดาบ มันจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งสองคนอยู่นะ แต่โปรดรู้เอาไว้นั่นเป็นข้อพิสูจน์ เป็นบททดสอบแห่งความรักแท้ เป็นบทพิสูจน์แห่งความรักแท้ ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามา เรื่องยุ่งยากใจ เรื่องลำบากใจ สภาวะที่ต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คุณทั้งสองคนจะทำได้ดีมาก และจะผ่านมันไปอย่างดีเยี่ยม The Fool ผ่านบททดสอบไปได้ทั้งสองคน ราชาถือดาบผู้นี้มีความมุ่งมั่น มั่นคง มั่นใจในตัวเองที่จะฟันฝ่าและพิสูจน์ตัวตนให้คุณได้รู้ และสิ่งที่คุณได้รับคืออะไรอีก The Sun แล้วก็ The Empress คุณได้ครอบครองพื้นที่ในหัวใจทั้งหมดของเขาเลย The Sun และคุณกลายเป็นแสงอาทิตย์ของเขา กลายเป็นความอบอุ่นที่เขาจะปกป้อง พยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องให้คุณอยู่ในชีวิตเขาตลอดกาลตลอดไป เพราะยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งใช้เวลาเนิ่นนานไปสักเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนในหัวใจว่าคุณเท่านั้น คือคนที่ จะมีชีวิตเคียงข้างกับเขาในอนาคตนะคะ ไพ่ของอนาคตเอฟเปิดได้อะไร ทำไมเอฟถึงอ่านอย่างนี้ เพราะว่ามี4ไม้เท้ากับ6คทา 6ไม้เท้าเกิดขึ้น Victory ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และความมั่นคงในชีวิตรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องแค่ความฉาบฉวยนั้น มันจะนำมาซึ่ง ความรักที่แท้จริงนะคะ ในตอนแรกๆเขาอาจจะพุ่งมาแบบเอาแต่ใจตัวเองจะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้ รักคุณมากมายเหลือเกิน จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา อยากได้ต้องได้ <laughs> อะไรอย่างนั้น เด็กถือดาบ ในระยะเวลาผ่านไป เมื่อผ่านกาลเวลา กามา จัดเมนต์ มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มาปลุกจิตวิญญาณของเขาอีกระดับหนึ่ง และจิตวิญญาณของคุณอีกระดับหนึ่ง เหตุการณ์ที่คุณพยายามดึงรั้ง ให้เขาช้าลงหน่อย ดูกันอีกหน่อย ศึกษากันไปอีกหน่อย มองกันและกันให้นานหน่อย จะยิ่งเผยความเป็นคุณและเขาได้มากขึ้น ว่านี่แหละคือคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ส่งมาเพื่อกันและกัน6คทา Victory ยิ่งอยู่นานไปยิ่งชนะใจของกันและกัน 4ไม้เท้า ยิ่งฟันฝ่าอุปสรรคผ่านอะไรด้วยกันมา ยิ่งรู้ว่า ไม่อาจไปไหนได้แล้ว ไม่อาจไปไหนได้แล้ว เพราะเธอคือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ฉันรัก ไม่เคยที่จะมีความรู้สึกว่าความรักนั้นลดน้อยถอยลงไป สมัยก่อนอดีตที่ผ่านมามันก็อาจจะมีแบบ ตีคู่กันมาในหัวใจของเขาก็อาจจะมีแบบทั้งความรักทั้งความหลงใหลที่ตีคู่กันมาเสมอและเท่าเทียมกัน แต่พออยู่ต่อไปเรื่อยๆยิ่งมองเห็นความเป็นจริงในตัวตนของคุณเรื่อยๆ ความรักนั้นเริ่มกินพื้นที่กัดกินพื้นที่ของความหลงใหลเพียงอย่างเดียวจนกลายเป็นความรักอยู่ เต็มหัวใจนะคะ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ทำให้ความรักของเขาน่ะคงอยู่ที่คุณตลอดไปตลอดกาลไพ่แนะนำขึ้นมาอย่างนี้ เอฟก็เลยอ่านอย่างนี้ว่า เขาน่ะเสน่หา พิศวาสอะไรคุณอย่างมากมายมันบวกกับดูไพ่ก็รู้แล้วเห็นไหมคะ <laughs> The Star แล้วก็ Devil มีความหลงไหล รักใคร่ในตัวคุณมากๆไพ่บอกว่าให้คุณพยายามเอาตัวเองออกมาเป็นอิสระจากความรู้สึกนั้น พยายามดึงเขาหน่อยพยายาม พาเขาไปเป็นสิ่งอื่นๆไปมองเห็นคุณในด้านอื่นๆไปดูชีวิตจริงๆของคุณมามองความคิดของคุณมาพูดคุยกันเพื่อศึกษาความเป็นตัวตนของกันและกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าสิ่งนั้นจะยิ่งทำให้ คุณกลายเป็นตัวจริงของเขาตลอดไป10เหรียญเข้าคู่กันได้ตลอดไปและความสัมพันธ์มันจะมั่นคงอยู่ตลอดกาล ดึงเขาเพื่อมาเรียนรู้จากตัวคุณแล้วคุณจะได้ใจของเขาได้ตัวของเขามาตลอดกาล คุณจะกลายเป็นความสุขที่เติมเต็มตัวตนของเขาและเขาจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้อง ให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอย่างมีความสุข คุณจะกลายเป็นความสมปรารถนาในชีวิตของเขาที่เขาจะปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตเขาตลอดกาลตลอดไปนะคะ9ถ้วย ระหว่างที่คุณปกป้องตัวเองระหว่างที่คุณแบบ มีขั้นตอนของความสัมพันธ์ว่า ได้ระยะนี้ได้เท่านี้พูดคุยศึกษากันไปเรื่อยๆเรียนรู้ ทัศนคติของกันและกันไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าเราเข้ากันได้ไหม เรามีความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหม เพราะว่า คนที่จะชอบอยู่กับเรามากที่สุดก็คือตัวเราเองใช่ไหมเราจึงรักความเป็นส่วนตัวคนที่จะเข้าขากับเรามากที่สุดก็คือตัวเราการที่จะอยู่ต่อไปได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างมีความสุขเฮฮาตลอดเวลาเราย่อมอยากได้ผู้ที่มีทัศนคติเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือชอบพัฒนาเหมือนกันชอบอะไรที่สนุกสนานเหมือนกัน มีวิธีการคิด ความรู้สึก อะไรที่มันแมทกันนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน พูดเข้าขากันได้อย่างง่ายดาย มีความเข้ากันได้โดยไม่ต้องพยายามอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกสนาน ฮาร์โมนีกลมเกลียว ว่าไงว่าตามกัน ไม่มีขัด แย้งอะไรกันมากมาย นั่นแหละคือคนที่เราอยากจะอยู่ด้วยตลอดไป และ คุณยิ่งมีความเสน่หา คุณยิ่งมีความเสน่หาต่อเขานั่นอย่างมากมายอยู่แล้วตั้งแต่แรก ยิ่ง เขาเป็นคู่ของคุณ ต่อให้คุณยื้อเวลาอะไรยังไง เขาก็จะยังคงอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวว่าหากคุณเล่นตัวแล้ว เดี๋ยวเขาจะหนีหายไป ไม่ต้องกลัวมากมายขนาดนั้น คนที่เขาจะหายไป ก็เป็นเพราะว่าบางทีคุณไม่มีอะไรที่จะหล่อเลี้ยงให้เขาอยู่ ไม่มีความชุ่มชื่นหัวใจที่เขาอยากจะอยู่ตรงนั้นเลย มันมีความชุ่มชื่นหัวใจที่ไม่จำเป็นจะต้องให้อะไรที่เกินเลยก็ได้นะคะ เช่นมีความสุขเมื่อได้อยู่ร่วมกัน พูดคุยอะไรที่ทำให้เขาเป็นสุขใจ แล้วก็บอกเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงอยากศึกษากันไปเรื่อยๆก่อน นั่นก็จะเป็นกำลังใจให้เขา ไม่ใช่ว่าคุณไม่พูดเลย ไม่อยากพูดเลย ไม่รับโทรศัพท์เลย ไม่ ให้อะไรที่เป็นความสุขกับเขาเลย นั่นเขาถึงจะจากไป ไพ่ Oracle ที่เอฟจับได้ ก็คือ Parrot Spirit จิตวิญญาณของนกแก้ว Watch Your word ระวังคำพูดของคุณ ระวังคำพูดของคุณ Porcupine Spirit จิตวิญญาณของเม่น Time to Beginner Mind ช่วงเวลาแห่งนักเริ่มต้น การที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนี้ให้ระมัดระวัง การแสดงออกที่ จะเป็นการ หลงไหลไปกับเขาน่ะ ต้องเป็นฝ่ายยืนหยัดเพื่อดึงพลังงานของตัวเองให้อยู่กับตัวเอง หากคุณแบบไปรักเขามากเกินไปโดยที่เขาไม่ได้รู้จักตัวตนของคุณที่แท้จริงเลย ทัศนคติของคุณคืออะไร แนวคิดของคุณคืออะไร คุณมีความชอบความสุขในเรื่องที่เขามีความสุขด้วยกันได้ไหม และเมื่อเขามาอยู่ในโลกของคุณเขารู้สึกดีไหม เมื่อมาอยู่ในโลกของคุณ ต้องให้เขารู้จักคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นก่อน จึงจะ แสดงออกอย่างแบบรักใคร่ดูดดื่มอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ระมัดระวังต้องแสดงออกอย่าง เป็นขั้นเป็นตอนนะคะสำหรับช่วงเริ่มต้นนะ และ do something for someone ลองทำอะไรเพื่อกันและกันบ้าง ให้เขาได้ทำอะไรเพื่อคุณ ให้คุณได้ทำอะไรเพื่อเขาบ้าง เพื่อดูความรู้สึกซิว่า คนเราถ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันไปในอนาคต มันจะต้อง ทำเพื่อกันและกันนั่นแหละค่ะ คนที่จะอยู่กันเป็นสามีภรรยาคู่รักคู่ครองกันไปในอนาคตนะ มันอยู่เพื่อกันและกัน อยู่เป็นเหมือนตัวคนบุคคลคนเดียวกัน ลองดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรเพื่อเขาแบบ สบายอกสบายใจได้ไหม เพราะหากเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ต้องพยายามอะไรอย่างนั้น นั่นแสดงว่าต่อไปในอนาคตคุณจะไม่อยากทำอะไรเพื่อเขาเลย และลองให้เขาช่วยเหลือเรื่องราวของคุณเล็กๆน้อยๆ อะไรที่ ง่ายๆที่เขาพอจะช่วยได้เพื่อดูปฏิกิริยาของเขา เพื่อให้คุณและเขาได้แนบแน่นสนิทใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ Get to know each other เรียนรู้เรื่องราวของกันและกัน เพราะยิ่งรู้จักกันมากมายเท่าไหร่ ยิ่งรู้ว่าเข้าขากันได้มากมายเท่าไหร่ ยิ่งรู้ว่าอยู่ด้วยกันมันมีแต่ความสุขใจ เข้ากันได้โดยเคมีโดยธรรมชาติ มันยิ่งจะทำให้เรือที่คุณจะ นั่งไปด้วยกันในมหาสมุทรแห่งชีวิตนี้น่ะ ดูสิ มันจะแข็งแรงและอยู่ด้วยกันไปได้เนิ่นนาน มีความสุข มีความพิสมัยในตัวกันและกัน แม้ว่า คุณร่างกาย รูปลักษณ์ภายนอกจะเปลี่ยนไปเนิ่นนานขนาดไหนก็ยังมีความสิเนหาต่อกัน เพราะไม่มีใครเลยที่เราจะรู้สึกว่า อยู่แล้วรักใคร่ เหมือนอยู่กับตัวเองได้มากมายขนาดนี้ มันไม่ได้จะเข้าขากันได้ทุกอย่าง แต่มันจะมีความแบบ เราสามารถยอมให้เขาได้ และเขาสามารถยอมให้เราได้ เพื่อความสุข เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันนะคะ มันต้องเป็นอย่างนั้น Speak the language of love. Loving words have the power to change life, including your own. คำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก มีพลังมากมายที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณและเปลี่ยนตัวตนของคุณเอง Speak the language of love พูดจาภาษารัก และพูดจาภาษารักนะคะ เมื่ออยู่ด้วยกันไพ่แนะนำบอกว่า คุณมีภาษารักต่อกันและกันไหม แบบ มันมีใครบางคนที่เมื่อเราคบหากันแล้วเราอยากจะพูดแต่สิ่งดีๆให้กับเขา เขาอยากจะพูดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ เป็นไปโดยธรรมชาติเหมือน เกิดมาแล้วได้อยู่กับคนคนนี้ เพื่อคนคนนี้น่ะ มองเห็นหน้าคนคนนี้ก็รู้สึกอยากพูดดีด้วยตลอดกาลตลอดไป มันเป็นอย่างนั้นเองเพราะว่า คนที่เขาเป็นคู่ที่ดีต่อกันมานะคะ คุณจะได้รับสิ่งนี้การพูดจาภาษารักในตัวกันและกัน เอฟคิดว่าเขาและคุณเป็นคู่กันมาเนิ่นนาน เมื่อเขาพบเจอคุณ ผู้ซึ่งแสนดี เขาก็พิศวาสขาดใจต่อคุณอย่างมากมาย มันเป็นไพ่ของ Twin Flame ใช่ไหมล่ะนี่ สี่ไม้เท้าแล้วก็ The Lover ที่คุณได้รับ คุณมีอิทธิพลต่อจิตใจของเขาอย่างหนักแน่นมาเนิ่นนาน เขาหลงไหลรักใคร่ในตัวตนของคุณพิศวาสอะไรมากมายอย่างนั้น และเอฟคิดว่าคนคนนี้สังเกตดูให้ดี เวลาที่เขาจะพูดอะไรกับคุณนะเขาจะน่ารักกับคุณมากๆ เพราะมันเป็นธรรมชาติในตัวตนของเขาเลยที่จะทำเช่นนั้นให้กับคุณ มันไม่จำเป็นที่เขาจะต้องฝืนใจทำ เขาไม่ได้ฝืนใจทำ แต่เมื่อมองเห็นหน้าคุณ เขารู้ว่า เป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะพูดจากับคุณด้วยความรักเช่นนี้ และคุณก็พูดกับเขาแบบนั้นเช่นเดียวกัน เป็นธรรมชาติของคุณทั้งสองคนเลยนะคะ และคุณจะได้แบบท่องเที่ยวไปด้วยกัน มากมายหลายที่เลย ไปอีกเนิ่นนานเลย มีชีวิตยืนยาวร่วมกันไปตลอดกาล และ do something for someone ทำบางอย่างเพื่อบางคน อ่านไปทางนี้ก็ได้ เมื่อคุณและเขาอยู่ร่วมกันนะ คุณจะชอบสรรหาไป ทำเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นๆ มันเหมือนช่วยเสริมใยรักให้กับคุณทั้งสองคนเพิ่มมากขึ้น มันเหมือนช่วยเป็น เชือกวิเศษที่ผูกพันธนาการดวงใจของคุณและเขาเอาไว้ นะคะ มาดู Romantic Angel แล้วก็ไพ่ยูนิคอร์นบ้างว่า Romantic Angel แล้วก็ยูนิคอร์นอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวธาตุดินบ้าง มีคนถามว่าเอฟมีเพื่อนๆถามว่าเอฟอ้วนขึ้นใช่ไหมใช่แล้ว <laughs> กินอะไรก็อร่อย <laughs> มาดูซิว่ายูนิคอร์นอยากจะบอกอะไร <laughs> ยูนิคอร์นอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆชาวธาตุดินบ้างคะ Miracle ปาฏิหาริย์ Cycle Abundance ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาแล้ว ไพ่บอกว่า ช่วงเวลาที่หมองหม่นของคุณนั้นจบไปแล้วนะคะมันอาจจะมีช่วงเวลาวงกลมแห่งชีวิตที่คุณจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอันขมขื่นในเรื่องของความรัก สิ่งในอดีตนั้นจบลงไปแล้ว ต่อจากนี้ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้รับปาฏิหาริย์ที่แสนอุดมสมบูรณ์ ความรักของคุณนั้นเปรียบประดุจดังปาฏิหาริย์ที่เขากำหนดมาเพื่อคุณแล้ว เห็นไหมภาพแสงเหนืออยู่เหนือท้องฟ้า มียูนิคอร์นเต้นระบำด้วยความร่าเริง Abundance สายรุ้งทอแสงลงมาแล้ว หลังจากที่คุณผ่านชีวิตรักที่แบบ ทุกข์ทรมานใจอะไรไป อดีตที่ผ่านมา อาจจะทำให้คุณเข้มแข็งและรู้จักมองให้นานขึ้น มันจึงกลายเป็นกำแพงให้คุณสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ได้โปรดรู้ไว้เถิด คุณตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับได้รับความรักที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์และมันแสนจะอุดมสมบูรณ์นะคะ รักจริงๆรักแท้ๆของคุณน่ะเต็มไปด้วยความสุขเบิกบานใจและอุดมสมบูรณ์ เข้ากันได้อย่าง เป็นเสมือนฝาแฝดของกันและกัน เมื่ออยู่ด้วยกันมันเต็มไปด้วยแบบความสดใสแสนสุขใจนะคะ ยิ่งศึกษายิ่งใช้เวลาร่วมกันไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้นกับคู่ของเราทำไมเราถึง ไม่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยแล้วก็เข้ากันได้ขนาดนี้มากมายขนาดนี้อย่างนั้นนะคะ Heart to Heart Conversation แล้ว ความรักของคุณนะ ชีวิตรักของคุณนะ คุณจะสามารถสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ Heart to Heart Conversation นะคะ ว่ายังไงว่าตามกัน เรารู้กัน <laughs> เรารู้ใจกัน เราเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาเอาใจเราไปใส่ใจเขา เวลาคิดจะทำอะไรจะคิดถึงดวงใจดวงน้อยๆของกันและกันอยู่เสมอ เวลาที่จะพูดอะไรออกไปมักจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ดีต่อหัวใจของอีกฝ่ายหรือเปล่า ถึงจะพูดถึงจะทำสิ่งนั้น เป็นไปโดยธรรมชาติ เพราะว่า ตัวตนของคุณ ที่เป็นอะไรต่อเขาน่ะ ตัวตนของคุณน่ะมีผลแบบนี้ในหัวใจของเขา นั่นก็คือแค่มองเห็นหน้าคุณเขาก็รู้แล้วว่า คนผู้นี้เกิดมาเพื่อให้เขาปกป้อง เกิดมาเพื่อให้เขาดูแลเอาใจใส่ เกิดมาเพื่อเป็นสุดที่รักของเขานะคะ You deserve love เพราะว่าคุณคู่ควร เพราะว่าคุณเป็นสุดที่รัก เพราะว่าคุณคู่ควร เพราะว่าคุณน่ารัก Unrequited Love และความรักที่ไม่สมหวังในอดีตนั้น บางทีคุณก็ควรจะปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าเก็บเอามาทุกข์ทรมานและเศร้าโศกเสียใจ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตนั้นมันคู่ควรกับคุณนะ You deserve love กับคนคนนี้ที่จะเข้ามา ไพ่สอดคล้องกันไหม เห็นไหม Unrequited Love Cycle และต่อมาก็คือ Miracle and Abundance You deserve love and heart to heart conversation นะคะ เพราะว่าคุณคู่ควรกับความรักที่แสนดี ที่ดีงาม ที่ทำให้คุณเป็นสุขหัวใจ และอุดมสมบูรณ์สำหรับคุณสายรุ้งขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดิน สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เท่านี้นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า